Exploring the World of Painting และอันนี้เป็นความคิดเห็นจากผู้มาชมงานของผมครับ
ก็ทีแรกที่มาดูนะ คือพี่ตอนแรกก็จะไปสั่งของนะแต่พอนึกว่ามีงานแสดงที่นี่ก็เลยวนมาดูกัน ก็เห็นรูปแบบการเขียนด้วยแบบดูตั้งใจเขียนอะแล้วก็ มีการให้ความสำคัญในรายละเอียดเล็กๆในหลายๆตัวละครที่อยู่ในเฟรม นะครับมันทำให้เรารู้สึกว่า งานชิ้นนี้ไม่สามารถที่จะแบบ มองดูแล้วเดินผ่านไปทำให้คนดูต้องหยุดดูแล้วก็พยายามโฟกัสทีละจุดทีละจุด ซึ่งในแต่ละจุดก็จะบอกเรื่องราวที่แตกต่างกันไปครับแล้วก็อาจจะมีบางมุมบางอะไรที่สามารถไปปรับใช้ได้ในงานของเราในต่อไปในอนาคต ก็รวมๆแล้วคือชอบครับชอบงาน
ก็งานของบอยรอบนี้ก็ ดูสนุกกว่างานรอบที่แล้วนะครับ ก็ ถือว่าเป็นงานชุดใหม่ที่ดูแบบ ดูมีเรื่องราวดูมีความสนุกดูมีความ น่าสนใจ ขึ้นเยอะเลยครับ
พูดถึงเรื่องบรรยากาศก่อนก็บรรยากาศก็รู้สึกว่า
ครับ
อบอุ่นรู้สึกว่ามันเต็มไปด้วยเพื่อนอะไรแบบนี้ครับ รู้สึกว่าเป็นกันเองแล้วก็ ไม่เครียด ผ่อนคลายด้วยการมีดนตรีที่เพื่อนเองตัวเองเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ บรรยากาศโดยรวมก็โอเคครับ ถือว่าเป็นนิทรรศการที่น่าสนใจแล้วก็ มี ความโดดเด่นด้วยลักษณะบุคลิกของศิลปิน งานเดี่ยวหนึ่ง กับเดี่ยวสอง มันก็คล้ายๆกันนะแต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกันที่ว่าเดี่ยวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ มีความ realistic มากกว่าเดี่ยวสองเดี่ยวสองเนี่ยมันเหมือนเป็นการคลี่คลายวัตถุหรือว่าคลี่คลายอะไรบางอย่างเพื่อ ให้มันเข้ากับ concept หรือว่า ให้มันเหมือนกับต่อยอดจากเดี่ยวหนึ่ง อะไรประมาณนี้มันเหมือนเห็นพัฒนาการ ของ painting ที่มันโดนคลี่คลายมาจากความ realistic มันจะ จนกลายเป็นคล้ายๆกับแฟนตาซีแล้วก็ surrealist ที่มันคาบเกี่ยวกันอยู่
สนุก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 ฮะมีดนตรีมีอะไร ให้ทำมากมายกิจกรรมอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ดูงานจริงๆของบอยก็ได้
ครับ ครับ
ก็สุดดีหลายอย่าง
ครับ
ครับผม ก็ประมาณนี้ฮะแต่ ถ้ามีอะไรอีกก็น่าจะไปนะถ้ามีบอยจัดงานอีกน่าจะไปอีกนะครับผม
ครับ
ครับผมประมาณนี้ฮะ
บอยทำออกมาได้ดีเลยไงวันนั้นชอบชอบด้วยความที่บอยเป็นคนชอบอธิบายอะไรอยู่แล้วด้วยใช่ไหมล่ะใช่ไหม
อืมครับครับ
ก็บอยเป็นคนพูดแบบสนุกอ่ะมันไม่น่าเบื่อมันไม่ได้ดูจริงจังเกินไปมันแบบมีติดเล่นมีดนตรีมีอะไรบอยออกแบบมาได้ดีและการหา
ครับ
connection ของบอยอีกที่แบบจะมีสำนักข่าวมีอะไรมาถ่ายมันก็ ทำให้ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นอ่ะ
ครับครับ
มัน ดีมากโอเคเลยชอบเฟี้ยว
อืมครับ ครับ
บอยก็เป็นงาน character ที่ดีเหมือนเดิม เพราะว่าเหมือนบอยอะหา character ตัวเองเจอมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เออก็พวกตัวการ์ตูนที่บอยหยิบมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็
ครับ
ยังเป็น พวกแบบเป็นสิ่งที่บอยชอบบอยแบบเอาสิ่งที่บอยชอบมาทำออกมาให้เป็นงานตัวเองได้ดีเหมือนเดิมมาตลอดแล้วก็งานก็ดูรอบล่าสุดก็ดูสนุกขึ้นเรื่อยๆเหมือนแบบว่าบอยพยายามแบบ เอามาวางทับๆนู่นนี่มา collage นู่นนี่แล้วมันก็แบบว่าพอเห็นงานแล้วมันก็ดูว่าแบบมันดูสนุกมันดูแบบดูแล้วมันดูรู้ว่าแบบว่าบอยมีความสุขไปกับการทำงาน
ครับ
รู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็แบบว่าอยากให้จัดอีกรอบหนึ่งแล้วแบบอยากให้มีคอนเสิร์ตแบบนี้แบบทุกๆปีไปเลยแล้วแบบอยากให้บอยอ่ะจัดนิทรรศการหุ่นนี้มีเพื่อนเราแบบปีหน้าบอยลองจัดที่อื่นดูบ้างแบบในคาเฟ่อื่นอะไรอย่างเงี้ย แบบที่ไหนก็ได้สักแห่งหนึ่ง
คำแนะนำก็คือ ถ้าเราชอบ paint เราทำไปเถอะคือตั้งใจทำไปเรื่อยๆ ทุกครั้ง ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเขียนการ paint ผ่านปลายดินสอปลายพู่กัน ทุกอย่างเมื่อเราทำทำทำจนชำนาญทักษะมันจะพัฒนาขึ้นเอง ก็คืออยากให้น้องน้องจตุสดมเนี่ย คือทำงาน paint ต่อไปครับแล้วพี่ก็จะคอยติดตามดูต่อไปเรื่อยๆครับผม
ถ้าคำแนะนำนี่ก็ไม่ได้มีนะเพราะว่านี่ว่าบอยค่อนข้างแบบว่า แบบว่าโอเคแล้วในการทำนิทรรศการแต่ว่า ก็ คิดว่าส่วนตัวก็อยากดูงานอื่นๆของบอยไปเรื่อยๆมากกว่าแบบว่าอยากเห็นว่าเออบอยจะพัฒนาไอ้ character ของบอยอันเนี้ยไปยังไงต่อ
ครับครับ
อะไรแบบนี้
ครับ
สู้ต่อไป โอเค
ครับครับ
ให้ฟุกบอกถึงบอยเหรอ ก็ความขยันก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วอะบอยมีอยู่แล้วเอางี้ดีกว่าแบบ โอกาสบอยก็เป็นคนหาโอกาสให้ตัวเองอยู่แล้วแต่ใจจริงอยากให้บอยเรียนต่อนะปอโท
อืมครับครับ
อยากบอกแค่นี้แหละอยากให้เรียนต่อปอโทน่าจะไปได้ไกลมากๆ
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
จริงๆถ้าเป็นเรื่องสิ่งที่อยากบอกเนี่ยมันมีน้อยมากด้วยว่าประสบการณ์ของ ตัวบอยตัวศิลปินเองเนี่ยมันมีมากกว่าผมอยู่แล้วก็คือ มีประสบการณ์ในการแสดงงานอะไรมันเยอะอยู่แล้วจริงๆศิลปินต้องแนะนำผมมากกว่าอะไรประมาณนี้ผมไม่มี อะไรที่จะแนะนำ ก็ เป็นกำลังใจให้ในการทำงานศิลปะที่มีคุณภาพต่อไปครับ จริงๆพอจะนึกออกด้วยพื้นฐานที่เป็นคนชอบโมเดลนะอาจจะเป็นเรื่องของโมเดลแต่ คอนเทนต์หรือเนื้อหามันก็อาจจะแบบเข้มข้นพูดถึง scope เรื่องนั้นๆได้เยอะขึ้นอะไรประมาณเนี้ยด้วยความเข้าใจ เยอะขึ้นนะครับประมาณนี้
เชิญชวนทุกคนมาชมนิทรรศการเดี่ยว2ของผมนะฮะถึงวันที่ 27 พฤศจิกายนนี้ครับ